ใน อี พี นี้เนี่ยผมจะมาชวนทุกคนคุยนะครับว่า LED Light Bar เนี่ยมันช่วยลดอาการตาล้าได้จริงหรอ ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับในการจัดโต๊ะคอมเนี่ยพยายามที่จะซื้อ LED Light Bar มาจัดตามๆกันนะครับเพราะว่าเห็นแล้วแบบใช้งานแล้วมันดูสวยงามนะครับเพิ่มมิติของโต๊ะแล้วก็ทำให้โต๊ะของเราเนี่ยดูดีดู clean มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาจะชอบบอกกันว่ามี LED Light Bar นะครับมันจะช่วยลดอาการตาล้านะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันมันทำยังไงแล้วมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับเหตุผลแรกนะครับที่เราเนี่ยมีอาการตาล้ากันนะครับก็คือว่าบางทีเราเปิดไฟในห้องใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะมีโคมไฟหรือว่ามีไฟอะไรที่อยู่บนหัวของเราเนี่ยนะครับเปิดลงมานะครับแสงที่เราเปิดนะครับมันเข้าไปที่จอเราแล้วมัน reflect กลับมาหาตาเรานะครับคุณจะเห็นว่าแบบบางทีคุณอาจจะเห็นแสงอันนั้นนะครับอยู่ในจอของเรานะครับหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าทำไมมันจ้าจังเลยมันโฟกัสไม่ได้นะครับมันทำให้ตาของเราเนี่ยพยายามที่จะโฟกัสให้มันชัดมากยิ่งขึ้นนะครับอันนั้นนะครับจะทำให้ตาของเราล้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วถามว่า LED Light Bar เนี่ยจะมาช่วยอะไรนะครับ LED Light Bar นะครับจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะมาปรับแสงตรงหน้าจอของเรานะครับแล้วก็แสงภายในห้องนะครับที่สำคัญเลยเนี่ย LED Light Bar นะครับมีการควบคุมแสงที่เป็น direction ที่มันชัดเจนนะครับข้อดีคือถ้าสมมติว่าคุณปิดไฟห้องแล้วคุณอยากจะใช้ไฟตรง LED Light Bar เนี่ยแค่อันเดียวในห้องเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับการที่เราเปิดไฟ LED Light Bar เนี่ยข้อดีคือเขามี direction ที่ชัดเจนใช่ไหมครับเขาก็จะส่องลงมาที่ตัวโต๊ะของเรานะครับมีกำแพงที่มันชัดเจนนะครับไม่แบบฟุ้งไป reflect กับจอเราแล้วก็สะท้อนมาหาเราอีกนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่องของ reflect ของหน้าจอได้ดีเลยนะครับแล้วก็ลดอาการตาล้าได้อย่างเห็นได้ชัดจริงๆครับซึ่งถ้ามีใครถามว่าถ้าเราไม่ใช้ LED Light Bar แล้วเราใช้พวกโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องลองมาดูนะครับว่าโคมไฟที่เราใช้งานเนี่ยการที่ไฟมันออกมาจากหลอดเนี่ยมันมี direction ที่มากเพียงพอหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าเป็นโคมไฟธรรมดาเนี่ยนะครับแสงมันจะกระจายเป็นวงกลมใช่ไหมครับถ้าคุณเอามาวางข้างๆจอคอมเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่สะท้อนเข้ามาที่จอของเราแล้วก็ reflect มาหาเราได้อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครใช้เป็นโคมไฟที่แบบเป็นดวงส่องลงมาอย่างนี้นะครับถ้ามันมี direction ที่มันชัดเจนเนี่ยผมมองว่าก็สามารถใช้งานได้ครับแต่ถ้าจะเอาแบบจบๆเลยแล้วรู้สึกว่ามันดู clean ดูสวยมากยิ่งขึ้นเนี่ย LED Light Bar ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันครับต่อมาครับคือเรื่องของการคุมทิศทางของแสงนะครับที่จะช่วยลดอาการตาล้าของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปในข้อเมื่อกี้นะครับว่า LED Light Bar เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งนะครับมีการคุม direction ของแสงที่ชัดเจนแล้วนะครับถ้าใครเนี่ยอยากที่จะทำให้ห้องของเราเนี่ยมันดูสวยดูดีขึ้น แล้วก็เวลามองไปเนี่ยมันไม่แสบตานะครับเราก็อาจจะต้องเอาคอนเซปต์ของ LED Light Bar เนี่ยครับมาใช้งานนะก็คือเรื่องของการคุม direction ของแสงนะครับอย่างเช่นถ้าใครอยากจะติดพวก ambient light นะครับติดไว้ตรงขอบโต๊ะอะไรอย่างนี้นะครับเราอาจจะต้องดูนะครับว่า direction ของแสงเนี่ยมันส่องไปทางไหนนะครับมันมี direction ที่มันชัดเจนไหมนะครับเพื่อที่ทำให้แสงเนี่ยมันไม่ reflect เข้ากับตาเราตรงๆนะครับให้มันไปโดนอย่างอื่นก่อน แล้วก็การที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นเพียงแค่ นวลๆนุ่มๆไปนะครับเริ่มจัดโต๊ะจัดไฟนะครับคุณใช้ LED Light Bar ในการเปิดก่อนแล้วคุณจัดไฟตรงอื่นเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นว่าทำยังไงให้แสงมันไม่ reflect เข้ามานะครับเพราะว่าคุณใช้ LED Light Bar เนี่ยคุณจะเห็นเรื่องของ direction รู้สึกว่าทำไมมันสบายตาจังเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ในการจัดไฟโต๊ะคอมของคุณในส่วนอื่นๆด้วยนะครับอีกอันหนึ่งที่มีก็คือถ้าใครเนี่ยมีเคสคอมที่มีไฟแบบแต่ง อาร์ จี บี เลยนะครับทำยังไงให้มันไม่แสบตานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตาล้าได้เหมือนกันนั่นเองครับต่อมาครับรู้สึกว่าไฟห้องเนี่ยมันสว่างเกินไปแล้วเราอยากจะปิดไฟห้องนะครับหรือว่าไฟห้องของใครเนี่ยเปิดแล้วมีความรู้สึกว่าห้องมันมืดอยู่เลยจอของเรามันสว่างกว่าอีกนะครับแล้วเรามี LED Light Bar แล้วเนี่ยเราทำยังไงเพิ่มเติมได้บ้างไหมให้แบบว่าลดอาการตาล้าของเราได้เพิ่มขึ้นนะครับก็มีครับมันมีตัวที่เป็นไฟ Bias Light นะครับอันนี้เนี่ยมันจะติดมากับ LED Light Bar ในบางรุ่นนะครับอาจจะต้องลองดูที่เป็นตัวที่มีราคาที่สูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะมีไฟ LED Light Bar ที่ใช้งานปกติเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี Bias Light ที่เป็นไฟข้างหลังนะครับเอาไว้เปิดให้เราสะท้อนกับกำแพงต่างๆนะครับข้อดีของไฟข้างหลังนี่คืออะไรนะครับในห้องสตูดิโอห้องตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะปิดไฟมืดใช่ไหมครับแล้วเขาจะมีไฟตรงจอหนึ่งแล้วก็จะมีไฟหลังกำแพงที่มัน reflect เอาไว้นะครับจะเป็นตัวช่วยลดอาการตาล้าได้อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจอคอมเราสว่างที่สุดในห้องนะครับแล้วเราพักสายตานะครับเราแบบหันไปมองทางอื่นนะครับพอมันมืดใช่ไหมครับสายตาเราก็จะปรับให้มันขยายม่านตาเพิ่มนะครับเพื่อให้เรามองที่มืดได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กลับมามองจออีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันสว่างม่านตาเราก็จะปิดอีกนะครับถ้าเรามีมืดกับสว่างที่มัน contrast กันมากๆนะครับมีความห่างกันสูงเนี่ยสายตาเราจะปรับไปปรับมานะครับรู้สึกว่ามันเวียนหัวจะอ้วกอะไรอย่างนี้นะครับเป็นอันหนึ่งที่อาการตาล้าได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟ bias light ที่มาอยู่หลัง LED light bar ของเราเนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ครับมันจะช่วยให้หลังจอของเรานะครับมีแสงที่เท่ากับข้างหน้าจอที่เรามองอยู่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับที่เวลาเราพักสายตาเรามองไปที่อื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสายตาเรามันมันไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ลดอาการตาล้าได้แบบดีมากๆแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เคยใช้นะครับลองไปใช้กันดูได้นะครับบางทีอาจจะไม่ต้องเป็น LED Light Bar ที่มันมีไฟติดมาก็ได้ครับอาจจะไปหาพวกหลอดไฟเล็กๆนะครับวัตต์ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณห้าวัตต์เก้าวัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเปิดโคมเอาไว้ข้างหลังจอคอมของเราก็ได้นะครับเบ้าเข้ากับกำแพงนะครับสองหลังกำแพงเลยครับคุณจะรู้สึกว่าเออมันสบายมากยิ่งขึ้นมันดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันสวยด้วยนะก็เป็นการตกแต่งอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ใช้งานในเรื่องของลดอาการตาล้าไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนั่นเองครับอย่างสุดท้ายที่ผมคิดว่าเป็น key สำคัญเลยนะครับโต๊ะของเราเนี่ยควรที่จะสว่างเพียงพอนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของความสวยงามหนึ่งแล้วก็เรื่องของการใช้งานนะครับผมพูดถึงการใช้งานก่อนแล้วกันนะครับโต๊ะของเราเนี่ยมีจุดกำเนิดไฟนะครับไม่เพียงพอนะครับหรือว่าไม่สม่ำเสมอมากพอเนี่ยก็จะเป็นอาการตาล้าอย่างที่ผมบอกไปในข้อเมื่อกี้นะครับคือตาของเราต้องปรับไปปรับมานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะทำให้เราปวดหัวนะครับมันแบบไม่อยากทำงานไม่อยากนั่งโต๊ะนานๆแล้วนะครับถ้าเรามี LED Light Bar นะครับมันถูก direction project แสงลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันให้ความกว้างที่พอดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้ความสม่ำเสมอของการใช้งานครับเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะเผลอไปมองตรงหลอดไฟของ LED Light Bar หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณใช้โคมไฟปกตินะครับบางทีเนี่ยเอออยากพักสายตาหันไปบางทีเราเผลอไปมองหลอดไฟนะครับมองตัวโคมไฟเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแสบตานะครับผมว่ามันเป็นอาการที่ไม่ค่อยอยากเจอสักเท่าไหร่นะครับใช้ LED Light Bar มา เป็นปีเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่ามันช่วยให้รู้สึกว่าโต๊ะเรามันไม่มืดอะตาเรามันไม่ล้าจริงๆนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า LED Light Bar เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ตัดแสงสีฟ้านะ แต่ว่ามันช่วยให้การปรับสายตาของเราเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ สายตาเราไม่ต้องแบบโฟกัสไปโฟกัสมาไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยของ LED Light Bar จริงๆนะครับ ถ้าบางคนบอกว่ามันตัดแสงสีฟ้าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่สามารถตัดได้นะเพราะมันก็เป็นแค่เหมือนหลอดไฟอันนึงเท่านั้นเองนะครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้ให้ตรงกันนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับในตอนนี้นะครับที่เรามาพูดคุยกันเรื่องของ LED Light Bar นะครับ น่าจะเป็นความรู้ให้กับหลาย ๆ คนนะครับในการเอาไป adapt ในการแต่งโต๊ะคอมนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานเพื่อลดอาการตาล้าในการทำงานของเราต่างๆ ได้นะครับ ผมว่า LED Light Bar เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้โต๊ะของเราสวยอีกด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยและฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยถ้าอยู่คู่กันได้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครนะครับมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้เรามาทำคอนเทนต์เล่าอะไรอีกนะครับอยากให้คอมเมนต์พูดคุยที่ล่างได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ